เออหลังไม่ได้ป่ะเนี่ยเราต้องทำอย่างอื่น
โอ้ยทำอย่างอื่นทำอะไรวะ
งานเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้งานอะไร มันโดย
อ่ะ เราจะเอาไงก็ว่ากันนะ
เดี๋ยวไปเอาลงแต่ไม่ไปวันนี้มันกลางคืนแล้ว
จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ทางบิ๊กทองภูมิสิริพิพัฒน์เขาออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัว ขอยุติบทบาทการทำงานร่วมกับ Luster Entertainment ซึ่งก็มีทางกานต์วิภากรภรรยาของเสกโลโซเป็นผู้บริหารค่าย ต่อมาค่ะกานต์ก็ออกมาอัดคลิปทั้งน้ำตาตัดพ้อหลังจากบิ๊กทองภูมิออกมาประกาศยุติการทำงานกับค่ายเสกโลโซ
ดูดิ ก็ดูดิ บอกใครก็ไม่ได้ ออกสื่อก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ชู้สาว แต่มันเป็นการ หลอกกันที่แบบ ไม่ได้มารักษาจริงอะเอามาทำคอนเทนต์ แล้วพอไม่ไหว มันที่อาละวาดก็เพราะว่ามันก็โรคกำเริบมันทรมานใครก็รู้เสกก็รู้เวลาโรคกำเริบโอ้โหบ้านแตกอะ ไอ้บิ๊กก็รู้ แล้วคือแบบถ้าคิดมันบอกมันจะมาเยียวยาสำเร็จไอ้อุดรบอกว่ามีพี่บิ๊กที่ช่วยได้ พี่ก็มันก็ตั้งใจแบบนั้นพี่ก็ไม่ได้คิดอะไร คราวเนี้ยไปที่นู่น ทำร้ายพี่โรคก็ต้องกำเริบเหมือนเดิม แล้วคราวนี้ก็มาทิ้งไปก็คือแค่มาทำคอนเทนต์เหรอ ก็คือไม่ได้มารักษาเยียวยาจริงคือสร้างภาพเหรอใครสร้างภาพกับพี่มันก็ดังอยู่แล้วอะว่าเขาช่วยครอบครัวเสกโลโซช่วยเมียเสกโลโซทำให้เขามีรอยยิ้มหัวเราะปกติเขาไม่เคยเขาไม่เคยอ่อนโยน เพราะเขาถูกรังแกมาตลอดไม่ใครจะรู้มั่งที่ด่าพี่อะ ทำไมพี่ไม่ทำไมจึงปากไม่ดีทำไมแบบมีแต่เหวี่ยงมีแต่อาละวาด ก็มีแต่ถูกทำไง ไอ้บิ๊กก็รู้ แต่ไม่ได้มีความจริงใจที่จะมาเยียวยา เพราะ ที่เกิดนั่นอะ มันเพราะโรคกำเริบยาก็ไม่ได้เอาไปกิน มันก็ไม่เคยเอายาให้กินหรือว่าอะไรเลย ไม่เห็นเหมือนตอนแรก คราวนี้ยิ่งทำอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้แบบหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นนึกออกปะ เพราะความกังวลระแวงไม่ไว้ใจละ ฉันจะปลอดภัยเหรอ ฉันนอนตื่นขึ้นมาไม่มีใคร ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแบบหลอกฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าคุณอะ รักษาถ้าคุณควรไปถ้าคุณจะรักษาจริงอะ ทุกครั้งท่านก็อาละวาดหนักบ้านแตกแบบนี้แหละ ทำไมทนได้แต่พอออกสื่อปุ๊บ หนีเลยแปลว่าไม่ได้เยียวยาหรือฮิวอะไรกันจริงๆอะ แต่ว่า อายเพราะว่าถูกด่าออกสื่อแทนที่จะแบบ คอยดูแลว่า อ่ะยอมไม่เป็นไรพี่กานต์เขาป่วยอะไรเงี้ยต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยมันกลับไม่ใช่กลายเป็นแบบ หายไปแล้วก็ทิ้งให้พี่อยู่กับปัญหาของมันทั้งหมดที่เกี่ยวกับงาน และความรู้สึกที่พังทลายกับหัวใจแล้วก็ ทุกอย่างทรุด
หลังจากนั้นค่ะ กานต์ก็ออกมาแฉยับเลยค่ะ โดยบอกว่าบิ๊กทองภูมินั้นมีการโกงเงินเรื่องของเงินทำบุญไป กูมีหลักฐานจริง แล้วมึงล่ะมีอะไรที่เป็นความจริงบ้าง พูดเลอะเทอะพร่ำเพ้อไปเรื่อย แต่ไม่มีความจริง คุณจะเลือกแบบไหนคะเพื่อนๆ ถึงกูจะปากหมาแต่ใจกูประเสริฐเหมือนนางฟ้า กูกล้าพูดโดยไม่กระดากเลย ที่ออกมาโพสต์สลิปโอนเงินทำบุญก็เพื่อหวังว่าประชาชนอื่นๆจะตาสว่างขึ้นได้บ้างให้คนแบบนี้ยืนอยู่ในสังคม ทั้งๆที่ในใจมีแต่ขยะหนักแผ่นดินด้วยค่ะ การใช้ศาสนามหากินบาปมหันต์ เห็นแต่หน้ากากล่มจมกันพอดี ก็เลยมาโพสต์หลักฐานจริงให้ทุกๆคนตัดสินใจกันเอง แล้วแต่นะคะ ใครอยาก support เขาอยู่ก็ support ไปไม่เกี่ยว ส่วนใครลังเลก็ระวังหน่อยแล้วกัน รวม สิบห้า รายการเป็นเงิน เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท ไม่เคยรู้เลยว่าทำบุญที่ไหนตรงไหนทำบุญอะไร ไม่เคยได้รับใบอนุโมทนาบัตรอะไรเลย ไม่เข้าใจค่ะ อยากให้ที่เกี่ยวกับศาสนาสอบสวนหน่อยนะคะ มันบาปค่ะ ดิฉันเกือบแสนพลาดไปแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะ ดราม่ากานต์วิภากรบิ๊กทองภูมิ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมดูเหมือนทั้งคู่จะดีกันแล้วนะคะ เมื่อกานต์กับบิ๊กทองภูมิออกมาไลฟ์สดคู่กัน โดยกานต์ก็บอกให้บิ๊กเนี่ยเข้ามาเอารถด้วย แล้วก็หัวเราะแซวกันแบบเขินๆค่ะ
ไหนไหนไหน จะให้ไปเอารถใช่ไหม
ไม่รู้อยากจะเอาก็มาเอาไม่อยากเอาก็ไม่ต้องเอาเราเอาไปขายก็ได้
อ่าแล้วทำไมแล้วทำไมจะเอาไปเก็บไว้ทำไมรถที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยเก็บไว้ทำไม
เอา บอกให้มาเอาไม่เอาเอง
ก็เนี่ยไปทำไมไม่ให้ขนของล่ะทำไม
ฟิลขี้เกียจขึ้นมาก็ช่วยไม่ได้ เร็วๆเธอหลังไม่ได้ป่ะเนี่ยเราต้องทำอย่างอื่น
โอ้ยทำอย่างอื่นทำอะไรวะ
งานเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้งานอะไร โด
อ่ะ แล้วเธอจะไม่มาช่วยเหรอพ่อเธอน่ะวันที่สิบแปด
ไป
ใจดำเหรอ แล้วจะเอาไงก็ว่ากันนะ
เดี๋ยวไปเอาลงแต่ไม่ไปวันนี้มันกลางคืนแล้ว
นอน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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอารถนะทุกคน นางโอเคแล้ว
ไม่ไม่รู้ไม่รู้อย่าเพิ่ง
อย่างไรอย่างไรนอนนอนได้แล้ว
พรุ่งนี้ไปเอารถกับไปเอากีตาร์นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถกระบะไปเอา
นอน
ไม่เอาไม่
ไปขึ้นไปนอนได้แล้วขึ้นไปนอนเลย
ไม่ได้ให้ใครเข้า แล้วถ้าไม่รีบนะพรุ่งนี้ก็มีคอนเสิร์ตมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ดีที่เธอจะเริ่มมาเล่นคอนเสิร์ตใหม่ แล้ว มึงก็จะเธอก็จะได้ไม่ต้องมาต้องมาเสียเงินอะไรมากมายเพราะว่าเราฟ้องอยู่แล้วเบี้ยวงานอะ แต่ก็ตามที่บอกอะ ใครจะไปทำจะไอ้นี่ได้แล้วก็ไม่ต้องมาโนเลยไอ้เรื่องแบบว่าเงินใครเงินใครเธออย่าพูดถึงเงินเลยการเคยบอกจำได้ไหมว่าทำไมชอบพูดถึงแต่เรื่องเงินกับเรื่องของ ถ้าเธอทำตัวดีนะเจ็ดหลักกูก็โอนฟรีๆให้ยังได้เลย กูให้มาไม่รู้กี่คนแล้วบอกตรงเธอยังไม่รู้นิสัยเราอีกเหรอนี่เราแสบตาเราเลยต้องหลับตาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าไม่จบเร็วๆพรุ่งนี้ไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ต คราวนี้มันก็ สะสมสะสมที่เธอจะต้องถูกปรับแล้วเธอก็จะเข้ามา เป็นนักร้องระดับต้นของ ประเทศเนี่ย คือก็ถือว่าเพลงอ่ะโอเคอยู่แล้วไง มันก็ต้องดังอยู่แล้วเราฟังเรารู้ก็กาลเทศะแล้วก็ควรคุยกันก่อนว่าเอออะไรอะไรเพราะว่าอยู่ดีวิ่งหนีหายไปไม่รู้จะกลัวนักหนากูไม่ใช่ผีนะ
แล้ว
ก็ต้องเออคุยให้มันเก็ตก่อนว่าเออมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอย่างนี้แล้วก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนตัวใหม่ก็แค่นั้นเอง
ที่บอกให้มาคนเดียวก่อนคือจะให้เอามอเตอร์ไซค์ขับไปก่อนคนเดียวเพราะว่าอย่าเพิ่งให้ใครมาถ้าเจอพี่เสกโดยที่เธอยังไม่ได้เคยเจอเขาเนี่ย มันก็ไม่มีมารยาทอะพูดตรงถ้ามีถ้าเอาคนมาเยอะแยะ เดี๋ยวเขาโมโหแต่ถ้าเธอมาคนเดียวเธอเห็นเขาปุ๊บเธอก็ไหว้เขาขอขอโทษเขากอดเขาเขาก็ happy แล้วพี่เสกเธอก็รู้ว่าใจดีจะตาย
ถามตรงๆเหอะ ใครอ่ะเป็นห่วงแล้วก็ จริงใจแล้วก็ ของจริงแล้วก็ใครน่าเชื่อถือกว่ากันระหว่าง เอฟ ซี ไร้สาระพวกนั้น ที่ไม่เคยหาให้แดกก็ไม่พอ อยู่กับกูกูมั่นใจแล้วว่ากูจะทำได้มึงจะได้มีเงิน พวกนั้นมันเอาอะไรให้มึงได้ ไปชั่งน้ำหนักดูเถอะนะ